ต้องซ่าต้องกล้าต้องโค้ก
ธรรมชาติมีคุณค่ามากมาย แต่หลายคนอาจจะละเลยและไม่ใส่ใจกับคุณค่าเหล่านั้น ที ที Heart รายการที่จะเปิดให้คุณเห็นถึงความมหัศจรรย์ของทุกอนูในธรรมชาติ พร้อมกับตามติดศิลปินหัวใจสีเขียว ที่จะร่วมดูแลให้ธรรมชาติกลับมาสร้างสิ่งดีๆ ได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้ง มาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ คืนสู่ธรรมชาติไปพร้อมกับเรา ที ที Heart ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง True Music Television True Vision ช่อง แปดสิบเอ็ด นะครับ
ใหม่เจลลี่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant เยลลี่พร้อมดื่มผสมวิตามิน มีวิตามินซีสูง และวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง อร่อยสดชื่น มีประโยชน์ อร่อยดีมีวิตามิน
ถ้าคุณชอบรายการ The Voice พวกเราจะทำให้คุณชอบมากยิ่งขึ้น
กับรายการที่จะพาคุณไปซอกแซกสุบซิบทุกเรื่องราวสนุก
รายการที่เก็บทุกๆมิตรภาพความรักความผูกพัน
รายการที่รวบรวมทุกความสุข ความตื้นตัน และความยินดี
เกาะติดทุกซอกทุกมุมทุกอารมณ์ที่คุณไม่ควรพลาด
ๆ ไปกับพวกเรา
V Reporter
สองครับ
โจครับ
เจบิ๊กครับ
ใน
V Reporter Presented by The Best Condominium ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาทุ่มถึงทุ่มสิบห้า ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มสิบห้าและเที่ยงถึงเที่ยงสิบห้าทาง True Music
กลับมาแล้วครับผม
เป็นไงล่ะ
สยามเด็กเล่น
เปิดคนเดียวเป็นไง มันก็ไม่มีอะไรดี เปิดคนเดียวไม่มีอะไรดี
มีความสุข วันนี้ เดี๋ยวฝากของไว้หน่อย
เป็นอะไรอ่ะ
คิดถึงกันอยู่เป็นพี่ที่รู้จักไม่ค่อยได้เจอกันช่วงนี้
ใครใคร
พี่น้อย
น้อยไหน
น้อยวงพลู
นี่ก็ตลาดภูไอ้บ้า
เอาอะ
น้อยภูอะไร
เอาอะ เอาอยู่ตลาดเดียวกันไหมเหรอ
มานั่ง ไม่ใช่คนละภูนี่เขาเอากุยช่ายมาฝากเร็วๆมานั่งเร็วจะได้กิน
เอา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 มาเจอแขกเชิญครับตลาดคูไอ้ตลาดภูคูเพ
เอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ฝากข้าวหลามให้พี่น้อย ตลาดเดียวกันเลย
คนละน้อยแล้ว
อ่ะ
เออไม่ใช่นะคนละภูกัน
แล้วเออโอ้กูใช่เหรอ
กุยช่าย
เดี๋ยว บ้านใครอยู่ตลาดภู
อ๋อ
และแกมีอภิสิทธิ์เลย
ที่มาตั้งชื่อวงแบบนี้
ชื่อ
ไม่คือตอนแรกเราตั้งกันแล้ว คนเนี้ยนักคุณวอเนี่ย
เป็นคนเนี้ย
อยู่วัดสังกระจาย คนเนี้ยอยู่พันนก
เฮ้ย เด็กความสั่งเหรอ
ใช่
แล้วนี่ไง
พันนก
นก
พนกนี่
พระประแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวแก
พระประแดงนี่คือเขาไปเจอตอนที่อยู่บนกระบะ ข้างๆฉันเลยฉันยืนเต้นอยู่ เออเออตอนสงกรานต์ นี่ก็เคยเห็นกันอยู่
เฮ้ย นี่อยู่ใกล้บ้านผมนะ
อยู่ไหนครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยู่ตลาดภู
ใช่ครับ
นี่อยู่
วัดสังกระจายครับ
ผมอยู่สะพานนวจำเนียน
จริงเหรอ
เฮ้ยวงเดียวกัน
อ๋อบ้าน คุณ
อยู่พันจำเนียนพันจำเนียน
เรียนจำเนียน
ปากปากซอยมีพระพรหมอ่ะ
ใกล้เลย อ่า
เอาคุณคนบ้านเดียวกันเหรอ
เออ ซอยใหญ่คนบ้านเดียวกันนี่ว่าสังกะจายผมทะลุบ่อย
ทะลุทะลุไปไหน
ทะลุไป
อโศก
ถนนอะไรนะอิสรภาพ
อ๋อถนนอิสรภาพ
ไปแถวนั้นก็มีห้างไง
ห้างอะไร
ฮะ
หน้าตาเที่ยวบิ๊กซีเหรอ
โอ้เดี๋ยวคุณ
ตายแล้ว อะไร
ผมคนโรงเรียนใหญ่นะครับจะไปไหนได้
อ่ะคุณก็ไปอะไรนะเดอะมอลล์เหรอ
ฮะ
เดอะมอลล์
เดี๋ยวมอท่าพระ
แล้วมาท่าพระ
เดอะมอลล์ท่าพระไง
โอ้เดี๋ยวมอท่าพระก็ไปอยู่
แต่มันไกลก็เลยเที่ยวบิ๊กซี
มันก็ไม่ได้ไกลหรอก แต่เรา ชอบแบบที่
มันก็ดีกว่าแถวบ้านฉันก็เที่ยวโลตัสเอ็กเพรส เล็กกว่าอีกหน่อยเล็กย่อมลงมาอีกหน่อยนึง
อ่ะแต่แน่นอนที่มาที่ไปแสดงว่าต้องเกี่ยวพันกับตลาดภูเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ คือตอนแรกเนี่ยเรา เราพยายามจะตั้งชื่อวงตอนแรกเราตั้ง Big Circle
อืม
วงเวียนใหญ่
Big Circle อ๋อ
อ๋อ
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คมีแลนด์มาร์ค
เออแลนด์แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คบิ๊กเซอร์เคิล
Big Circle เวียนใหญ่
ไม่แต่ว่าคือเราเราไม่คิดว่าแบบเอ๊ะมันชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ค่อย work มันไม่เหมาะกับหน้าเราหนังหน้าพวกเรามัน
มันไม่เหมาะกับหน้า
อืม
ไม่ใช่ไง
หนังหน้าเราต้องเหมาะกับพวก
ก็เลยก็ว่า
ไม่ไม่ไม่ตั้งวงเวียนใหญ่ไปอ่ะ
อิตาลีทำนอง
มันมี
มันมีวงใช้ไปแล้วมีคนใช้ไป
มีเคยใช้ไปแล้ว
อ๋อมีคนใช้ไปแล้ว
แล้ว
อ่า Circle ยี่สิบสองเขาใช้ไปแล้วอ่าวงเวียนยี่สิบสอง
อ่า วงวงเพื่อนวงเพื่อนเขา
นั่นแน่
เอาวงเวียนที่สอง
วงเวียนยี่สิบสองก็ใช้ไปแล้ว
เอ้ยผมก็เกี่ยววงเวียนที่สองนะ
Circle twenty-two
อะทำอะไรอยู่ครับ
ผมเรียนเทพศิรินไง
อ๋อ
ใกล้วงเวียนยี่สิบสอง
อ๋อ
เอ
น่าเรียนเรียนเทพศิรินเหรอแกรุ่นไหนอะ
อ อ่ะทำไม
ฉันไม่เคยเห็นเทพศิรินหุ่นแบบนี้
ร้อยสิบสี่เดี๋ยวกำลังจะมีจตุรมิตรด้วย
จริงเหรอ
นั่นไง
ปีนี้เทพศิรินเป็นเจ้าภาพ
ก็ต้องแข่งกับสวนกุหลาบแข่งกับวัดสุทธิ
อย่าไป วัดสุทธิไม่เกี่ยวสวนกุหลาบอัสสัม
สวนกุหลาบอ๋ออ๋ออัสสัมชัญกรุงเทพคริสเตียนอ่าอ่าอ่าแต่ก่อนแต่ก่อนฉันก็เชียร์
อัสสัมชัญกรุงเทพคริสเตียนเอ อ แต่แต่ตอน
แต่ฉันไม่เชียร์เทพศิรินนะ
อืม
ฉันก็เชียร์พวกอัสสัมเพราะว่า
ผมว่าเดี๋ยวเราสัมภาษณ์สองคนนี้ดีกว่า
<laughs>
อ๋อแกชอบเด็กเกงเงินเงินเหรอ
ไม่ใช่ก็กางเกงน้ำเงินก็เพื่อนฉันทั้งนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
อืมตุ๊ดหมด
เอ้า
<laughs> เฮ้ย
<laughs> อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 อะไรล่ะ
แล้วทำไมไม่ตั้งท่าพระท่าพระ
มันคือถ้าท่าพระครูเพมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ดู เออ
เออ
คือเราอยากได้คูเพ
เออเออทำไมทำไมต้องคำว่าคูเพลย์
มันเหมือนเราเล่นง่ายๆให้มันสบายสบายเลยอะ
เอาเอาจริงๆเลยไหมเอาจริงๆก็คือว่า
พระจำเนียนป่ะพระจำเนียน
อ่ะว่าเมื่อกี้ไม่จริงที่พูดมาไม่จริง
อันนั้นเป็นภาพนั้นเป็นภาพ
บางยี่เรือดิวันหลังตั้งบางยี่เรือบันยิ่งเรือ
บังยี่
จะดังไหมอะพี่
คูเพ
ตอนแรก
บางยี่เรือคูเพ
ตอนแรกที่เราตั้งเนี่ยก็คือตลาดพลูแหละเพราะว่ามันเป็นที่ที่เรานั่งกินข้าวซ้อมด้วยกันที่นั่นแต่ว่า
อืม
อ๋อ
จริงๆมันจะเป็น กู
อืมเป็นคำไทยกูกู
กูเพล
อ๋อกูเพล
อืมเนี่ยเราเล่น
แต่ว่ามันดูแบบว่าไม่สุภาพก็เลยเอาเป็น
ตลาดพลูกูเพ
อ๋อ
ครูเพลแล้วกัน
ที่จริงก็สุภาพนะปกติแล้วก็พูดอย่างนี้ตลอด
อ๋อ อ่ะลองลองเลย
ทำไมมึงเป็นอะไร
นั่น
มันก็พูดกันได้บ้างภาษาพ่อขุนรามเพียงแต่เราอะเอาไปใช้กันผิดวิธีรู้ป่ะ คือที่จริงสมัยก่อนเขาก็ใช้กูมึงกันปกติภาษาพ่อขุนรามแต่พอเรามาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำไมมึงทำไมด้วยหน้าตาไงแต่ถ้าลองพูดมึงกินข้าวหรือยังอย่างเงี้ยเพราะจะตายกูกินแล้วเงี้ย
ใช่ เพราะขึ้นมาทันที
เพราะใช่ไหม ถูกไหมถูกไหม มึงจะมีเรื่องกับกูเหรอเงี้ยพอจะตายกูไม่อยากมีเรื่องกับมึงนะอย่างเงี้ยแต่
เออ
ดูดีดูดีดูดี
เนี้ยมันมาใช้ผิดไงมันก็ดูแบบดูโหดดูหยาบคายเนอะ
ใช่ใช่
ใช่
อ่าโอเค
พยายามพยายามแก้ให้ไปเรื่อย
ครับใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเทปนี้ก็เป็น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 กู
กู
กู
มึง
นะ
อ่า มึง
จะไม่เรียกเขาจะไม่เรียกเขาอย่างนั้น
เอาละ เอาละ
อันนี้มันยกตัวอย่างให้ดูว่าสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้ใช้แบบนี้
ก็ไม่ได้พยายามพูดให้สุภาพนะ มึงใครบอกให้มึงไว้ผมตรงนี้
ไม่ได้ดิเจตนารมณ์มันเปลี่ยนเลย
เอาละ เอา เอาพูดพูด
เฮ้ยแต่สมัยก่อนซานีก็ตัดทรงนี้
ตอนแรกเลยป่ะที่
ใช่ใช่ค่ะแรกๆเลยทำไมทำไมแล้วมันผิดตรงไหนไม่แล้วมันผิดตรงไหนล่ะ
แล้วไงแล้วเป็นไง แล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
โอ๊ย
ดังไง เออบ้า
เอาเดี๋ยวจบเรื่องชื่อ
คูเพลอ่าจบเรื่องชื่อไป
ตลาดพ
รู้เรื่องกันแล้วเหรอ
ูเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าชีวิตเขาใช้ชีวิตแถวนั้นบ่อย
แถวนั้น
ใช่
ใช่
เออ
ใช่
ใช่
นะฮะกินข้าวอะไรนู่นนี่นั่นโน่น
ค่ะ
แล้วก็คูเพลจริงๆเนี่ยก็คือหมายถึงกูเพลนั่นแหละ
อืม
เออ
คือพวกเราเล่นอยู่อ่าพวกเราเล่นกันแถวตลาดพลู
ใช่
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ที่จริงวงวงวงนี้ฉันก็มีชื่อนะแต่ก่อนเนี่ยสมัยซ้อมๆกันแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าสะกดไม่ถูกคุณ
ชื่อ
ยังไง
ช่วยสะกดให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ
วงชื่อ
ฮะ อีกที
วงชื่อ
ยากยากยากตั้งแต่ปากแล้วอ่ะ ผมจะต้องผมจะต้องโฟกัสมันยังไงให้มันออกเสียง
วงวงชื่อเนาะ
ไม่และลำพังคนเดียวไม่เท่าไหร่
มีน้ำลายพุ่งเลย เออ
ถ้าทั้งวงกันแนะนำตัวพร้อมกันน่ะแบบบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปอ่ะ
เออวงชื่อ
สวัสดีอ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเราวง
สวัสดีค่ะพวกเราวง ดูดีจะตายเห็นไหมแต่ว่าเขียนไม่ได้เลยนะสระเอดอสระอหอหีบวกออะโอเนี่ยสะกดไม่ได้ยาก ยาก
เอออ่ะหลังจากนั้นเรารวมตัวกันเลยหรือว่าเราเราเล่นมาตั้งแต่สมัยเรียนหรือว่าอะไรไง
อ๋อยังครับ คือตอนแรกผมเป็นเพื่อนกับคุณวอลเอาคุณวอลเล่าดีกว่า
เอาช่วงพอเรียนจบแล้วก็อยากหางานก็เลยเล่นดนตรีกลางคืนกันเริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วก็
ค่ะ อืม
อืม
พอเล่นสองคนเนี่ยเหงา
อืม
ก็เลยอยากหามือโซโล่สักคนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดมาก
อันนี้ก็เลยไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตยุคเพิร์ด
ฮะ
ยุค ไอ ซี คิว อ่ะ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
จริง
รู้จักกันใช่ไหมครับรู้
เพิร์สเพิร์สค่ะรู้จัก
เพิร์ดอืม
เพิร์ส
โพสต์ว่า
ใช่โพสต์ว่าดูดูดูที่เราอยากได้นะครับมือแซกผู้หญิง
หน้าตาดี
หน้าตาดี
เป่าแซกได้ improvise ได้ร้องเพลงได้
อินโฟไว้ได้ร้องเพลงได้
ได้หมดเลยทุกข้อ
ไม่ได้ได้
ได้หมดทุกข้อ
อีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเขาโทรกลับมาฮัลโหลวอเสียงน่ารักว่ะ
ได้
จริงนะ เดี๋ยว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 
ไหนไหนเราเอาเอาจำลองเหตุการณ์เลยจำลองเหตุการณ์
อ่ากล้องตัดไปที่ฝั่งนู้นอย่างเดียวฝั่งนู้นอย่างเดียวฝั่งนู้นอย่างเดียวก็ก็เอาฝั่งนู้นอย่างเดียว
เป็นเลขนะเดี๋ยวเป็นต้อง
อ่าอ่าโทรไปเธอเธอเธอ
อ่า
เธอไปโทรเธอโทรไปเธอโทรไป
อ่า อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเออเสียงนิ่มอ่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อเห็นประกวด เอ้ย ไม่ใช่รับสมัครเออดิฉันนะคะ
ออดิชั่น ใช่ครับหันไปบอกวอเสียงน่ารักว่ะ
แล้วแล้วขาซ้ายเกี่ยวผมเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
คนเนี้ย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 จองคนนี้จอง
เอ
เออคนนี้
โอ้โห
อ
คนนี้กูจอง
ก็จอง
พอเห็นหน้า
นัดก่อนนัดก่อนไปเจอที่ห้องซ้อมแห่งหนึ่งกับตรงหน้าปั๊มน้ำมันเราเรียกเขาไปตรงปั๊มน้ำมันพอปุ๊บเราอยู่ในห้องซ้อม
เราแอบมองก่อน
พอเขาลงรถสองแถวมาถึงปุ๊บชุดขาวกางเกงขาว
เราสองแถวด้วยเหรอ
ชุดขาวกางเกงขาวนึกภาพ
อ๋อเสื้อขาวกางเกงขาว
ใช่
เหมือนใบบัวชีมา
เราอยู่ข้างในปาวอเข้าห้องไป
อืม
เดินตามเข้ามานะ
คือไม่รอไม่รอ
ไม่รอไม่รอไม่รอ
ปล่อยเดินเอง
แต่ว่าพอเรา
ไม่เป็นผมผมแกล้งเลยนะ
แก้ไง
เป็นผม
เร็วเร็วมาก
คุณต้อม
อ๋อแล้วก็แล้วก็เลยเลยปล่อยให้เดินเข้ามาเองแต่พอเห็นฝีมือปุ๊บ
เพลงเดียวครับเพลงเดียวเพลงเดียวจบ
เพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียว
ตอนแรกเราจะซ้อมมาสักหกเพลงแต่พอเขาเป่าเพลงเดียวก็คือ
ค่ะ
เลิกเลย
ทุกอย่างเลิกเลย
แบบสุดยอดเลย
ไม่ไล่ออกเลย
ไม่ใช่ ก็ฝีมือดีก็
เออไอคนมาไง
ใช่ไม่ดี คนนี้ก็
อันนี้เราเลือกจากหน้าตา
ใช่ ดีที่สุดละ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเอากะให้อยู่หลังแล้วเด่นเป็นประกายออกมาเลย
กะฆ่าเลย
แล้วก็วงเก่าเขาเนี่ยวงเก่าเขาเป็นวงที่ได้แชมป์ Hot Wave มา
ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วเราคิดว่าวงเขาดีอยู่แล้วเราก็ดึงมาทำให้ดีบ้าง
เอา
อ่าฮะ
เอายังไงจะเป็นอย่างนั้น
อ่าแล้ว ตรงนู้นก็ดูมีอนาคตนะ
ก็จะไม่มีบ่อยๆทำไมครับ
เออเออมีอนาคตบ่อยๆก็
อ๋อลองไป
ไม่คือคือตอนแรกเราเราเล่นกันสามคนเล่น
เบื่อ
อืม
ตามร้านอาหารกลางคืนใช่
อืม
ค่ะ
ไหมครับแล้วพอพอเรารู้สึกว่าเราอยากทำเพลงอยากมีเพลงของตัวเองเนี่ยเราก็เลยคิดว่า เราอยากจะมีมือกลองละอยากมีมือเบสละ
อืม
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 ทีนี้เราก็เลยวันนั้นเราเจอพี่พี่ชาติมือเบสที่ไม่ได้มาวันนี้เขาไปวันที่ห้าธันวา
ครับ เออ
เราก็เลยคิดว่าเออเขาเห็นเราเล่นละเขาบอกว่าเออเขาชอบพวกพวกที่ผมเล่นเขาเลยบอกว่าเอางี้พี่มีเพลง มาทำด้วยกันไหมแต่ขาดมือกลองพอขาดมือกลองก็เลยเจอน้องโต๊ะน้องโต๊ะเขานั่งกินข้าวอยู่
อืม
คุณวอลไปเจอปุ๊บก็ดึงมาเลย
ขโมยไปเลย
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาตีกลองเป็น
ปิดปะ
เคยเคยเจอกันมาก่อนพี่
อ๋อคือรู้จักกันอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
เราเคยเห็นหน้ากัน
เอ้ยมาเข้าวงเราเลยแล้ววงตัวเองก็เลยแบบ
คุณรู้
อ้าวไปแล้ว
คุณคุณรู้ป่ะเขาเหมือนใคร เขาเหมือนวง The Beatles นะ เขาเป็นแบบสไตล์แนวๆนั้นคุณดูหน้าเขาดิ
อะไรอะไรชอบด้วยอ่า
นั่นแหละ
เอาเราพูดถึงซิงเกิลของเราดีกว่า ปล่อยมาเพลงนี้
ไหนแม้พอฉันชมผู้ชายนี่เปลี่ยนพาฉันเปลี่ยนเรื่องตลอด คือพอฉันจะได้กินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฉันจะเพื่อนจะได้อิ่มบ้างเนี่ย
ไม่คิดมั้งไงว่าหึง
โอ๊ย
ถึงคนไหน
อีโบสลาเม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันขำ
เดี๋ยว
มันขำเกินหน้าที่ว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นางชงเว้ย
นางบอกว่าอะไรนางบอกว่าอะไร
หึงคนไหนหึงคนไหน คนนู้นมั้ง นี่แค่นี้แหละเออ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวมานั่งกันขนาดนี้
ค่ะ
ยังไม่แนะนำตัวเป็นทางการเลย
อ่า
เออเดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยใครเป็นใคร
อ๋อสวัสดีครับผมวอตลาดภูนักร้องครับ
อ่
ครับ
ครับโต๊ะตีกลองครับ
า ตัวตีกลอง
ครับเอเล่นกีตาร์ครับ
อ่า
แซกอมแซกค่ะ
เปล่าแซก
แซ
ดู
นี่ไง กูว่าถูกถูกถูกคนแล้วแหละ
และช่วงและช่วง
แซกอมแซก
ไม่ไม่ไม่และคือคนบางคนแนะนำนะอมแสอมไม่ได้ปากไม่ได้
ตอนแรกคือเรา
อันนี้อันนี้ได้อันนี้
คือเราจะบอกว่าตอนตอนตอนแรกที่
วาย
ที่เข้ามานั่งกันน่ะเราพยายามนั่งดูว่าพิธีกรนั่งไหนใครนั่งบ้าง
ค่ะ
คนนี้พูดน้อยสุด
แล้วเนี่ยจะเลือกหนีจะเลือกหนีพิธีกร
จะเลือกหนีพิธีกร
ทุกรายการ
อ๋อ
แต่ว่ามวยถูกคู่แล้วล่ะ
เหรอ
วาย เอาโอเค พูดถึงเพลงของเราดีกว่าครับ ซิงเกิลนี้ชื่อว่า
เกินคำว่าเสียใจครับ
เกิดคำว่าเสียใจนะอ่าที่มาที่ไปเป็นไงฮะเพลงนี้
ก็นั่นแหละครับขอให้พี่เหมียวปวรรัตน์เป็นคนเล่า
อ่ะค่ะ
นี่จะไม่พูดไม่นึกกันนะพอพูดปุ๊บใช่เลยอะ
วงเรามีครบครับ
ตลาดสดสนามเป้ามาเองเลย
อีวงเรามีจุดขายนะคะ
โอ้น้ำลายแหละ
ขายขายอะไรครับ
ใครที่หน้า
ขายขี้หน้า
นั่น อ่ะเล่าใช่ไหม
เอ้ยได้ป่ะ
โอ้ยเรียกแม่แล้ว
ได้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 
อ่านะคะเกินคำว่าเสียใจเป็นไงคะ
อันนี้ก็แต่งมาจากประสบการณ์ตรงๆ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเขาทีมงานเขาพูดมาในหูบอกว่า จะพูดใช่ไหมหันหลังหันหลัง
ไม่ใช่ไอ้นี่ใจร้ายมากเลยไอ้บ้า
ลองดู feel มันเปลี่ยน
เออ
feel มันเปลี่ยนอ่าแนะนำเลยครับแนะนำเลยแนะนำเลย
เออ
อันนี้ก็แต่งมาจากประสบการณ์ตรงอะค่ะ
เดี๋ยวนะนะเหมือนแกอยู่ในคดีอะไรสักอย่างที่แบบว่ากล้องจับแล้วแบบ ไม่เป็นไรน้องพูดมาเลยเพราะไม่มีใครจำน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ พูดไปเลยพูดไปเลยไม่มีใครเห็นหน้า
ใช่ค่ะอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยค่ะแต่งมาจากประสบการณ์ที่แบบว่าเราเคยจมจ่อมกับความรู้สึกเดิม
จมจ่อม
เออ
ๆอ่าแล้วเราก็แบบว่าติดอยู่กับภาพเดิมๆเราก็เลยเวลาแต่งเราก็เลยพรวดพลาดออกมาเป็นเพลงเนี้ยค่ะ
เออ
เฮ้ยฉันชอบคำเขาอะ
เล่าเล่าเสร็จเดี๋ยวก่อนเล่าเสร็จแล้วค่อยๆหันมาแต่หน้านะครับหนึ่งสองสาม
สองสาม แน่
เออ
น่ารักจะตาย มีเอกลักษณ์
คือจริงๆที่มาที่ไป คุณเป็นคน แต่งเนื้อ แต่งเพลงนี้เลยหรือว่าเอาแค่เนื้อ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เรานั่งกินส้มตำกันที่ตลาดภูอะ ตอนแรกเราจะเอาเรื่องของ น้องน้องโต๊ะ
เอาน้องโต๊ะเรื่องของน้องโต๊ะ
น้องโต๊ะเขามีเขามีเรื่องอยู่
อืม
แต่เรา <laughs> รอให้เขียนในกระดาษมาก่อนเริ่มงงเอ๊ะ
ก็เลยให้นั้นเล่าให้
เออ
เขียนอะไรมาวะ
ตกลงตกลงใครผิดใครถูก
เออเออ
ก็
ก็เลย
งง
เลยส่ง
คิดว่าเออส่งให้คุณแจ็คเป็นคนแต่ง
แล้วเขาก็เรียบเรียงมา
ก็เลยทิ้งเลยโทรเอาไว้ก่อนเอาประสบการณ์พี่ก่อนละกัน
พี่เยอะพี่มีเยอะ
อืม
เออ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 ก็เลยได้มาเป็นเพลงนี้
ใช่ครับ
สรุปเป็นเป็นประสบการณ์ของคุณ
แล้วก็เพลงนี้นะคะอุ้ยไหนกล้องคะ
ฟังกล้องไหนครับ ฟังไว้นะครับคน
เพลงนี้นะคะ
ท่านนี้
นี่
คนที่คุณกำลังถูกกล่าวหาอยู่
ใช่ค่ะ
คือคนที่ทิ้งเขาไปนั่นเอง
คนนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบถามผมแอบถามได้ไหม
อ๋อคือเคยมีแฟน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายสิแกอีป้า
เอ้าไม่รู้ว่าเผื่อแบบลุคเขาดูแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงรองเท้าหนัง
ทำไมแกจะให้เขาใส่กระโปรงสั้นมั้งไง
เคยละเคยละผมว่าเคย
แต่ปากชมพู
เคย
ละเคย
ว่ากัน
แล้วเคยแล้ว
ละเคยละ
แต่ปาก
ครั้งหนึ่ง
เคย
ชมพูว่า
เคยเคยใส่กระโปรง
เคยแล้วครั้งหนึ่งชุกยุคยุคพี่มี่ปามี่
อ่าฮะ
อ่า
เขา
กระโปรงยาว
กระโปรงยาวแล้วก็เป็นโบฮีเมียนโบฮีเมียน
โอ้ยแม่
นึกภาพ
แต่ผมแต่ผม
แปลว่าอะไรคะ
โบหิมะมา
ยาว
ผมยาวอ่ะน่ารัก
เลยมันมาแบบ
น่ารักเลยตอนนั้นผอมพอ
น่ารักเขาก็คิด
แล้วเราก็เลยบอกกับมันว่า ขอครั้งนี้
ครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้าย ถ้าทำอีกโกรธนะ
เนี่ยค่ะผู้ชายมักจะเป็นแบบนี้แหละ
เออเออเออ
ก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้ <sighs> แล้วส่วนของเรื่องของดนตรีนะครับเอาแนวไหนมาใส่อะไรยังไง
ก็จะคงเป็นสไตล์ acoustic pop เหมือนกับเพลงแรกที่เราออกมาแต่ว่ามันจะมีเรื่องของอารมณ์
เออ
กีตาร์โปร่งที่ชัดขึ้นกีตาร์แซกซ์ที่ชัดขึ้นนะครับแล้วก็ฟังโดยรวมแล้วก็คือ เราจะพยายามทำให้มันรู้สึกว่า ให้คนฟังอินกับเรา ให้มากที่สุด
อยากให้อินให้
อืม
อยากให้อินใช่ครับ
มากที่สุด โดยใช้ประสบการณ์ของเขา
ถูกต้องครับ คือคนแต่งเป็นผู้หญิงคนร้องก็ต้องเป็นผู้หญิง
บ้า ก็คือตอนแรกตอนแรกเนื้อเพลงนี้พอมา
ยังไงวะนะ
เนี่ยโดนขัดขาทุกรายการเลยอ่ะ
เออมันยังไงวะนะ
คือ
เออนิ้วไม่เอาหน้าไม่เอานะ
ในขนาด
เอาสรุปเลยเป็นเป็นไหมเป็นไหม
เป็น
ไม่เป็น
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เอาแล้วรอ
แจ็คอย่าไปดูถูกพี่เขาไม่ได้เป็นแต่แฟนพี่เขาเป็น
ใช่
เป็นอ๋อเป็นผู้หญิง
ไม่
ผู้ชาย
เนี่ยแหละครับชีวิตผมโดนกลั่นแกล้งแต่ปสี่
เออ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 
เออเอออ๋อก็เป็นเป็น
ใช่ครับ
คุณวอเป็นคนถ่ายทอด
ใช่ใช่
อ่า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 ยากไหมยากไหมยากไหม
ก็ถ้าเราเป็นผู้ชายเราเราฟังเรื่องที่ผู้หญิงเล่าเนี่ยถามว่าหลายๆคนเวลาฟังเรื่องผู้หญิงผู้ชาย
บางทีไม่อิน
อืมมันไม่มันมันมีแนวคิดไม่เหมือนกันแล้วก็ความสื่ออารมณ์เนี่ยไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาจะเล่ามาละเอียดมากแล้วก็เพลงนี้ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่ชอบมากกว่า
ค่ะ
อืม
ใช่
เกินคำว่าเสียใจ
ใช่
คือคือคือ เล่าเหตุการณ์ที่ที่มันเกิดขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
เออเผื่อเดี๋ยวตอนดูเอ็ม
สักหน่อยหนึ่ง
วี จะได้อิน
ใช่ใช่มันจะได้อินไง
โอ้ยเล่าเถอะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงรอเราฟังกันอยู่
ก็เอ๊ะยังไงก็ก็หมายถึงว่าเราเคยคบกับคนคนหนึ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็วันหนึ่งเกิดอะไรไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจกันงี้ง้อก็แล้วเออแต่งเพลงให้ก็แล้วอ้าวก็ไม่
ค่ะ
ก็หายไป อืม ก็คิดได้คำเดียวว่า เขาคงไม่รักเราแล้ว
เอ้ย
อืม
เศร้าเนี่ย
เกินคำว่าเสียใจไอการหายไปนี่มันทรมานมากนะ
ไม่แต่เวลาเขาเล่าเขายังเขาก็
เขายังเจ็บอยู่
ดู แต่เขาดูมี
คือแผลสดนะคะแผลสดไหม
สี่ปีแล้วค่ะ สี่ห้าปีแล้วค่ะแต่ว่าเรายังไม่ลืมอย่างเงี้ย
สี่ปีแต่ว่าก็ดูเขา
อืม
ค่ะ
มีความสุขใช่ไหม
หลังหลังจากนั้นมีใครอีกไหม
โอ้ย
อ๋อ
ฮะอะไรอะไร
หลังจากหลังจากนั้นมีใครอีกไหม
เยอะอีกเยอะเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ อ้าวคุณ
อย่าสบอย่าสบ
อย่าสบอะไร
สบประมาท
นึกว่าอย่าสบตา
เออ
เดี๋ยวจะตกเป็นของเขาง่าย
ใช่ คนชอบของแปลกๆก็มีเยอะ
นะ
ๆเออ นี่ไอ้นี่พอกันนี่ ผู้หญิงเต็มผู้หญิงชอบโทรมา
ก็ดูจากตาเนี่ย
ผู้หญิงโทรมาแบบพี่
เขียน
โทรมาขับรถพี่พี่ขับรถอยู่พี่ขับรถอยู่ก็ ก็หนูอยากส่งอะไรหนูก็ส่งมาดิผู้หญิงบอกแล้ว add ไลน์พี่ไม่ได้อะค่ะก็ add มาเหอะ add มาเหอะเลือกได้ไง
เอ๊
add มาเหอะ add มาเหอะเออเออ
ไม่แก้ข่าวด้วย
คือตอนนี้คือเพื่อนนั่งอยู่ในรถจะทำอะไรก็ได้ไงเดี๋ยวหลังจากพอเพื่อนลงปุ๊บโทรไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ add กลับไปนะอะไรเงี้ย
ไอ้ที่เงียบ
เป็นไงเราเอาเรื่องจริงมาพูดขำไม่
ไอ้
เงียบเลยนะ
ออกเลย
ไอ้ที่เงียบนี่เรื่องจริง
ที่ที่พูดมาเนี่ยเรื่องจริงครับ แต่ผมมีความสุขมากที่ผมมองจากแววตาในการเล่าของเขาเขาหึงผมอีกแล้ว แค่นี้
อีบอสเซรามิก
<laughs>
ขำนอกหน้าออกหน้าออกตามาก
ในที่สุดก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้นะ
ค่ะใช่
นะฮะและแน่นอนนะครับมี เอ็ม วี ให้ดูกันด้วยอ่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเดี๋ยวเราดู
อืม
เอ็ม วี บริ้วอารมณ์กันนิดหนึ่ง
ครับ
ในช่วงที่ดู เอ็ม วี อยากให้ตั้งใจดูเพราะว่าเราจะเล่นเกมจับถูก เอ็ม วี กันด้วย
ครับ
ลงทะเบียนเพื่อตอบคำถามมาครับพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยคำว่าสยามเด็กเล่นแล้วส่งมาที่ แปดเจ็ดแปดเจ็ด ขอสัญญาว่าคำถามจะไม่ยาก ระดับความยากของคำถามจะเทียบเท่ากับแค่หน้าตาของเขา
ฮะ
เออ
<laughs> เป็นคนมองง่ายๆหน้ามองดู
ง่ายเลย
เพลินๆง่ายๆ
อ่าอ่างั้นไปฟังกันนะคะเกินคำว่าเสียใจจากตลาดพลูคูเพย์ค่ะ
ใช่ครับ ดูง่ายๆหน้าเขาดูง่ายๆไม่ยากไม่ยาก เอ็ม วี คุณเจ๋งมาก
เจ๋งที่อะไรนะ
นางเอกน่ารัก
ลองได้แล้วนะ
อ่าหนึ่งสองสาม
มา มาเกินคำว่าเหงาปวดร้าวเกินคำว่าเสียใจ ปล่อยให้น้ำตา รินไหล จากวันที่เดียวอะไรวะจากใจที่มันเดียวได้สับนี่ไงลองได้แล้วว่ะ
จากใจที่มันเดียวดาย
เนื้อดี
แล้วผู้หญิงก็ชอบมากกว่าผู้ชาย ฮะ
เปลี่ยนนักร้องไหม
อ้าว
ฟีดไหมเล่าฟีดไหมเล่า
เออฟีดไหมเล่า
ฟีดไหมเล่าอ่า
ฟีดไหมเล่ามีเพลงของตัวเองก่อนไหมเล่า
ไม่ปกติเราก็เกาะเพลงคนอื่นดังอยู่แล้วไม่เหรอก็
ฮะ
character เราอยู่แล้ว
ก่อนไหมเล่าทำเพลงตัวเองไหม โกรธอะไรโกรธอะไรนะ
แล้วคำถามเนี่ยผมขออนุญาตถามคำถามไม่ยากเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรับสายผู้โชคดีก่อนนะฮะคำถามนี้ง่ายมากๆคือภาพสวยนะฮะ
คุณถามว่าอะไร รับสายก่อนเหรอโอเค
เอ็ม วีแล้วก็
ค่ะ
คือ
นางเอก
นางเอกน่ารัก
เออพูดอย่างนี้ดีกว่าก็ต้องหื่นหื่นอยู่แล้วก็จะพูดอะไรก็พูดไปเหอะไม่
ไม่แต่เราไอ้แต่เราพูดตรงพักหลังเราไม่ค่อยได้เห็นคุณแพมเขามาในลุคนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าหลังๆเขาจะไปทางเซ็กซี่แล้ว
อืมอืม อ๋อปกติคุณไปติดตามงานด้าน
ใช่
ไปติดตามงาน
ของเขา
เดีย
เซ็กซี่ก็เลยรู้สึกว่าแอนตี้ไม่ชอบให้เขาเซ็กซี่อยากให้เขาแบบเป็นแบบนี้
ด้าน ค่ะ
โอ้แสดงว่าชอบผู้หญิงน่ารัก
อืม
ชอบผู้หญิงแบบนี้
ครับ
ไปไปไปเปลี่ยนชุดเลยไป
อุ้ย ทำไมใช้ไปกับผู้หญิงดูมีอะไรนะเว้ยนี่
<laughs>
เป่าแซกแล้วแบบ ใช่อ่ะ
เอาล่ะมาแล้วสายผู้โชคดีครับ
อะไรแกเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอแกไม่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ่ะ
ดีมค่ะ
ฮะ
ชื่อดีมค่ะ
ดรีม
น้องดรีมนะฮะน้องดรีมอยู่จังหวัดไหนครับ
ลาดลี
ลาดลีลาดลีลาดลี
น้องดรีมมาลั่นเลยเลย
น้องดรีมมาลาดลีอีกแล้วลาดลี
ดรีม
เน่เน่เน่
ค่ะ
คำถามนะครับถ้าดู เอ็ม วี เพลงนี้ดี จะเห็น ว่าตลาดภูคูเพในเพลงนี้ มีคนมาเป็นแขกรับเชิญร่วม featuring ด้วย ด้วยการเป่าแซกเป็นแขกรับเชิญ
ไม่ใช่ อยู่ในวงไอ้บ้า
ไม่อยู่นะ
อยู่
วันนั้นแกวันนั้นเขาไม่ว่าง
ว่าง
เขาได้อีกคนนึงมา
เขาแหละแต่
เขาได้อีกคนนึงมาแกดูหน้าเขาให้ดีในนั้นไม่ใช่เขา
ผมสั้น
ในนั้นไม่ใช่เขา
เหรอ
ผมรู้แล้วเขาจะพูดว่าอะไร
ในนั้นไม่ใช่เขาไม่ใช่ผมคนเดียวที่รู้คนอื่นก็รู้
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ใช่เขา
ทำไม
เขาเอาพี่อีกคนนึงมาใส่วิก
ใช่พี่คนนี้ดังมากด้วย
ให้มันดังมาก
ใครวะ
ใช่เลย
ใคร
ถามว่าเขาคนนั้นคือใครโอ้นี่ต้องขอคิวเขายาวนะกว่าจะได้เข้ามา
ใช่ใช่ ผมรู้แล้วเนี่ย
ใครวะ
มาใส่วิกเป่าแซกอ่ะเขาไม่อยู่วันนั้น
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวเล็ก
เล็กๆเหมือนกันเลย ตอบได้ไหมตอบได้ไหมน้องดีม
ใครวะจริงๆ
น้องดีม
เมื่อกี้ไม่ได้ดู เอ็ม วี ค่ะ
อ่ะ
อ้าวแล้วเล่นเกมจับคู่เอ็ม
เอาเฮ้ย
วี ไม่ดู เอ็ม วี ยากตรงนี้อ้าวโอเค คำถามนี้ข้ามไป
เออเอาเอาเราถามอันใหม่เออใคร
เดี๋ยวเฉลยก่อนไหมเฉลยก่อนไหม
ใครอ่ะ
ดีดีนะ
ดีๆนะเขาบอกดีๆนะอะไรอ่ะใคร
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเฉลย
ไม่เอาเฉลยมาก่อนดิ
ถามคำถามจริงเอาคำถามจริงก่อน
อ่ะคำถามจริงคำถามจริง
ใน ใน เอ็ม วี เพลงนี้ครับ ขึ้นมาแว็บแรกชัดมากเลย สถานีรถไฟที่ไปเนี่ยแว็บแรกเลยเนี่ยชื่อสถานีรถไฟว่าอะไร สถานีรถไฟอะไร
คือว่าไม่ได้ดู เอ็ม วี ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ลองลอง
สบายใจลองตอบมาสักอย่างหนึงไอ้งี้ไอ้งี้ถ้าตอบว่าสถานีรถไฟลาดลีนี่ฮาเลย
คนละ เออ
ฮาเลย
ตอบอะไรก็ได้ตอบอะไรก็ได้นึกนึกมาเอามันก็ใกล้ใกล้ตัวไม่ได้ไกลมาก
ตอบว่า เออ แล้ววงนี้เขาตลาดภูคูเพด้วยไง
อืม
เออ
ตลาดภูขนาดนี้
ตอบว่า ตอบว่า
ตลาดภูขนาดนี้สถานีอะไร
หัวลำโพง
<laughs>
โอ้
คือ
ย
สบายใจ เป็นคำตอบที่
ผิดนะครับ
ผิดคร
เอ้บ๊ายบัาย
บบ๊ายบายน้องดีมวันหลังตั้งใจดู เอ็ม วี สิเล่นเกมแบบดู
เออ
เอ็ม วี ไงตลาดภูขนาดนี้
ตลาดบอกว่าตลาดภูขนาดนี้สถานีอะไรหัวลำโพง
หัวลำโพง
โอ้โหกิ้งไม่แทบไม่ทันเลย
หงายเงือบเลย
พอพูดถึงอันนี้รถไฟคนนึกถึงหัวลำโพงไง
โอ้ เอ้ยเอาจริงคุณตอบมาดิอะไรอ่ะคืออะไรยังไม่รู้จริง
อะไรนะ
คำถามตะกี้ใช่ไหม
เออโถ เนี่ยเมื่อกี้เขา
เด็กคนนั้น
เอาใครมาใส่วิก
ในเอ็ม วี เพลงนี้มือแซก ได้ไม่ว่างวันจริงไม่ว่าง
เออเออแล้วเป็นใคร
ไม่ว่างไม่ว่าง
ไปขอคิวซูเปอร์สตาร์มาเพื่อให้ เอ็ม วี ดูมีอะไร
ใคร
สมเลยวิก
คือใคร
ใช่อันนั้นจริง
เป็น ระดับประเทศด้วย
โดยประเทศ
ใช่
ตุกกี้
ฉันไม่ได้พูดนะ ฉันไม่ได้พูด แสดงว่าแกคิดตั้งแต่แรกเลยฉันไม่ได้พูด
ไม่ใช่ก็พวกแกบิ้วมาบอกว่าซุปตา
เดี๋ยว
ซุปตาตอนนี้ไม่อยู่กี่คนอีบ้า
ๆภูมิใจนะภูมิใจ
เออเหมือนตุกกี้น่ารักจะตาย
โคตรเหมือน
บอกแล้ววันนั้นไม่ได้ไป
แหม แหมไอ้แจ็คไอ้นันเดชน์ไอ้เคนธีรเดช อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
วันนี้เขาประนามด่ากันใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยว พูดถึงพี่ตุ๊กกี้แล้วทำไมต้องเป็นคำว่าด้วยผมเป็นคำชมอ่ะ
แกถ้าแกชมจริงแกจะไม่ไปยืนหัวเราะอยู่ตรงนั้นไง
ดูแววตา
คือแกก็ต้องชมสิ
ชมไง
พี่ตุ๊กกี้ไม่น่ารักตรงไหนฉันถามเขาน่ารักเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามีแฟนแล้ว
แล้วฉันพูดตรงไหนว่าเขาไม่น่ารักฉันพูดตรงไหนฉันพูดตรงไหนว่าเขาไม่น่ารักฮะฮะ ฮะ
เขามีแฟนแล้วคนอย่างแกมีใคร
จบไหม
อยากอยากให้ทุกคนเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ทันเมื่อกี้ไม่ทัน
ว่า
แดงก็ถามใหม่พับกว้างพับกว้าง
แกเนี่ย พี่ตุ๊กกี้มีแฟนแล้วคนอย่างแกมีใคร เอาสิวะ
โดน โดนปัดมือง่อยเลยเออนะ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อ
เพลงเพราะมาก แต่ว่าเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เพลงเพราะขนาดนี้
อืม
ถ้าใครกำลังอยู่ในอารมณ์นี้ มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมว่าเพลงเพลงนี้ตั้งใจส่งให้กับใครยังไง เรื่องของเราเรื่องของเรา
อ๋อเหรอ
อืม เหมาะกับใคร
ไม่ไม่ไม่
มา
เออนะตอบเถอะ
ส่งให้ใครอะคะส่งให้อ๋อ
เอางี้ ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่อยากอยากจะบอกอะไรกับเขาอืม
เคยเคยเคยมีโอกาสได้พูดกับเขาไหมเออ น้ำตาลื้นเลยน้ำตาลื้นเลย
แล้วดิเราฟังอยู่เราฟังอยู่
เดี๋ยวกลับบ้านไปรอก่อนนะ
เราฟังอยู่
อยากให้ทุกคนที่มีประสบการณ์นี้ค่ะ
อยากให้ทุกคนฮะ
อ้าวโอเค
พูดไม่รู้เรื่องเลย
ดาวน์โหลดทางไหนดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลดพูดถึง
ให้โอกาสเขาหน่อยสิเฮ้ย
พูดถึงดาวน์โหลดดีกว่าใครชอบเพลงนี้
ก็ ใครที่ชอบเพลงนี้นะครับ digital download ก็คือดอกจันสี่เก้าสี่เจ็ด
สองสี่แปดสองสองสามหนึ่งหนึ่ง
อันนั้นเก่า
เออ
สองสี่แปดสองสองหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ iTunes Store นะครับ search คำว่าตลาดพลู
อาจมีมีใน iTunes Store แล้ว
โอเคนะฮะอ่ะขอบคุณมากๆเลยแต่ว่าไม่ได้มาแค่ฝากเพลงเพราะยังมาเล่นเกมกับเราด้วยแต่แน่นอนครับจะต้องช่วงหน้าอ๋อช่วงหน้ามีโชว์เลย
ครับ
อ่า
ช่วงหน้าโชว์เลยนะอ่า
พี่จะเป่าแซกโชว์อะไรอย่างงี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวบอก สาบาน
อ่ะเดี๋ยว
ถ้ามาได้ชุดเดิมเคืองจริงด้วย
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูโชว์กันค่ะแต่ว่าตอนนี้ให้ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะจากซูเปอร์จูเนียร์ค่ะ
งานนี้เลยกับสปาย